สวัสดีจ้าเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต เรามาดูความหมายกันว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคืออะไร อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคือการใช้คอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด เพื่อให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเอง เรามาดูกันว่าอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่เกิดขึ้นบ่อยๆ มีอะไรบ้าง เรามาดูอันที่ 1 การก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียน 2. การละเมิดลิขสิทธิ์ 3. การแพร่ภาพอนาจารทางออนไลน์ 4. การก่ออาชญากรรมทางการเงิน 5. การเจาะระบบ และ 6. การก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์ เรามาดูกันว่าเราจะมีแนวทางการป้องกันปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตอย่างไรบ้าง แนวทางที่ 1 ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน 2. การดาวน์โหลดข้อมูล ไฟล์ หรือเอกสารต่างๆจากอินเทอร์เน็ต ควรดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้น 3. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวลงบนเว็บไซต์ต่างๆ หรือถ้าจำเป็นต้องเปิดเผย ควรเปิดเผยเท่าที่จำเป็นเท่านั้น และ 4. ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ให้คาดเดาได้ยาก เปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 2-3 เดือน และข้อสุดท้าย ตรวจสอบว่ามีโปรแกรมป้องกันไวรัสติดตั้งมาพร้อมระบบปฏิบัติการหรือไม่